สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเพชร KC Racing นะครับ ไม่มีพิธีกร ไม่มีตากล้องไทย พูดเองลุยเองเลยนะครับ วันนี้มารีวิว City GM2 หรือ City ปี 2009 2010 อะไรเงี้ยนะครับ ใส่โช้ค Silver's Neomax Prime โช้คระบบ monotube ปรับความหนืดได้ 30 ระดับนะครับ ตัวนี้ง่ายๆ ไม่ต้องคิดมากว่ามันต่างจาก Max 1ยังไง มันนุ่มกว่าครับ ดูทรงสปริงนะครับ ถ้าเทียบกับ Max 1เนี่ย ทรงนี้มันจะเหมือนทรงเขาเรียกทรงโอ่งนะหรือทรงแก้วอะไรก็แล้วแต่คนเรียกปกติจะให้มาเป็นปกติหน้าหลังน่าจะเป็น 3K นะเอ้ย 4K ดิ นี้ให้หลังมาเป็น 3K ยาว 170 สปริงหลังนะครับสปริงหน้าเป็น 4K ยาว 200 ก็จริง ๆ มันก็นุ่มนะ ว่าก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างนิดหน่อย คือข้างหน้ามันอาจจะนุ่มไปสำหรับผมนะข้างหน้ามันนุ่มไป แต่สำหรับลูกค้าอาจจะชอบนะครับ ที่เน้นนุ่ม feeling ก็ดีกว่า Max 1แน่นอนครับ ข้างหน้าปรับความหนืดได้ 30 ระดับก็คือปรับจากข้างหัวนี้ ข้างหลังเป็น upside down เป็นหัวกลับคราวนี้มันก็จะง่ายจากที่เราต้องเปิดฝาท้ายนะ City เราไม่ต้องเปิดแล้ว เราแค่พอติดตั้งมันอยู่ข้างล่างปุ๊บเราก็ล้วงเอาปรับความหนืดเลยครับปกติมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราจะหมุนหมุนซ้ายไปนุ่มขวาหมุนซ้ายนุ่มขวาไปแข็งตอนนี้เรากลับด้านเปลี่ยนปุ๊บพอเป็นมันอยู่ upside down เปลี่ยนด้านปุ๊บกลายเป็นหมุนทางขวาเนี่ยเป็นนุ่ม ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากส่วนอยากดูคลิป test เต็มๆก็ไปดูได้เลยเพราะเคยใส่ไปหลายคันแล้วนะครับตัว feeling ว่าหนึบๆแน่นๆเลยนะคล้ายๆ Head Drive นะนี่คือ Silver ในราคา 19,900 บาท พร้อมติดตั้งรวมตั้งศูนย์รับประกัน 2 ปี ผมอยู่ ถ้าอยากนุ่มกว่านี้ อาจจะต้องเป็นตัวที่แพงกว่านี้ครับ อยากได้แบบนี้ก็ Facebook KC Racing ได้เลย วันนี้มีแนะนำแค่นี้แหละรับก่อน